เดี๋ยวมดก็เอาเนี่ย ตู้อยู่หลังเคาน์เตอร์เองไปเลย
วันนี้มีเมนูพิเศษครับ
รอเป๊กแป๊บ
หนูนา ผัดเผ็ดหนูนานะครับ หนูนาตัวใหญ่ๆ สองตัว
มันเคยเป็นหนูกาดหลวง
หนูกาดหลวงมาก่อน แต่มันไปอยู่ในนา
มันกลับใจละ
กลับใจละ เราก็เลยเอามาย่างมาผัดเผ็ดกัน เดี๋ยวรอดูครับ รอดู ดูละเอียดไหมละเอียด อย่างเหมือนขนมอะไรนะ ไอ้ขนมขี้หนูอะ อะไรนะ ขนมอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
ขนมปลาอะไรมึงอะ
เออ โคตรละเอียด มันต้องอย่างนั้น โอ้ สองตัวได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แหลม กล้ามขึ้นแล้วครับตอนนี้ ดูฮะ เสร็จแล้วเครื่อง พริกไทยอ่อน มะกรูด กะเพรา พริกแกงเผ็ด จบ เผ็ดแน่มึง
ไม่เป็นไร
กลัวที่ไหนใช่ป่ะ แล้วไปก่อน โอ้โห นี่กี่ช้อนโต๊ะเนี่ย หนึ่ง สอง โอ้โห
โอ้ หนูเยอะอยู่
แสบดากแน่ครับผม ท่านผู้ชม
พริกขี้หนูอะ
ดีแล้ว โอ้ย หอมเลยทีเดียวเชียว นี่หนูใส่ไปในนี้เนี่ย เบาไฟหน่อยนะฮะ แรงเกินนะฮะ เดี๋ยวไหม้ครับผม หนู ใส่แม่ง เหมือนขนมเลยอ่ะ
มันแรงตรงนี้ หมุนกระทะ
แก๊สไม่ค่อยดีฮะ แรงข้างเดียว เบาหน่อย
ขูดตรงนั้นขูดที่นั่นเออ
ฝนก็จะตก ฟ้าร้องครึมครึม
กลิ่นหอมจ้า
แล้วก็จะปรุงหน่อยนะครับ ปรุงอะไรดี
น้ำปลาจบ
น้ำปลากับไอ้ น้ำปลาไว้ไหนเนี่ย เดี๋ยวหาน้ำปลาก่อนครับ ปลาออกมาแล้วไว้ไหนวะ อ๋ออยู่นี่เจอแล้ว ใส่น้ำปลาหน่อยนะฮะ
พอเดี๋ยวเค็ม
พอนะครับ
ไฟแรง ไฟแรงๆครับ
อย่าแรงมากฮะร้อนมือครับผมร้อนมือครับ แบบนี้กุ้งไม่ชอบ
พี่โบแล้ว
ร้อนนะครับเบาแป๊บหนึ่งฮะเบาแป๊บหนึ่งฮะ ใส่นี่ครับ พริก
ใบมะกรูด
ไทย
พริกไทยอ่อน
อ่อนใบมะกรูด
กะเพราอ่ะ
กะเพราที่หลังนะครับแป๊บหนึ่งนะ หอมหน่อยนะครับหอมหน่อย โอ้ยเดี๋ยวท้าจะไหม้ครับผม
ขูดกระทะหน่อยกลิ่นคั่วกระทะ อร่อยอยู่ที่กระทะนั่นแหละไอ้ตรงติดกระทะนั่นแหละตัวอร่อยเลย
ชิมแป๊บหนึ่งครับ ได้เรื่องครับ ไม่ต้องใส่อะไรแล้ว น้ำปลาจบเลยเมื่อกี้นี้ อ้าว เสร็จปั๊บแล้วก็ นี่กะเพรานะครับ
จัดจ้าน
เร่งไฟหน่อยฮะเร่งไฟหน่อย
เราให้น้ำมันจัดจ้าน
ไม่ได้ครับเบาหน่อยครับ
เป็นอันเสร็จพิธีครับ
อ้าวเดี๋ยวไปรอดูตอนที่เสิร์ฟใส่จานนะครับ อ้าว นี่นะครับ เสร็จแล้ว อันนี้เราแบ่งเป็นสองจานถ้ามันเยอะจัด นี่ เป็นไง น่ากินไหมจ๊ะ
น่ากินไหมครับ
ไปเสิร์ฟ เสิร์ฟ เสิร์ฟ ชิมไม่ชิม อ๋อง อ๋องชิมดู
ช้อนอ่ะ
มันบอกหวยหา
ช้อนนะ กี้ช้อน ช้อนนะ
มันบอกหวยหาเลย เรื่องความรู้แบบนี้
อ๋อ อาวุธ อาวุธ
ต้องเดินไปตบแขนตบขา
อ่ะ ลอง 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 ลอง
ว้าว
เอาเลย กับแกล้มอย่างดีเลยเนี่ย เป็นไงยอด เป็นไง พอดีไหม
คล้ายๆ เนื้อหมูเนี่ย
อันนี้หนูท่อนะ
หนูท่อ หนูท่อใช่ไหมพี่
เออ
ดีนะไม่ใช่หนูนา